กราบนมัสการค่ะ
กราบ
เออ
กราบนมัสการ
นมัสการปู
เจริญพร
ครับปู่
่
เป็นจังได
นี่
มีโชคมีลาภอยู่บ่ลาภ
อันบ่มีแต่แอดมินล่ะปู่ เอฟ ซี เพิ่นก็มาล่ะปู่ผู้เพิ่นเอาเลขธูปเนาะ
เอ อสาธุนำละ กูจะได้ดูสิ มีโชคมีมานกะสาธุย่อมือนำ
ค่ะ อืม
จังได๋จังมาตัวเก่าคักว่าซั่นเนาะปู่
อืม เออมันจังซี่ก็ได้ปู่เฮาก็ให้ที่ว่า
ถูกหลายบ่ค่ะปู่ พอออกไม่ออกแค่นี้ถูกหลายบ่ค่ะปู่
โอ้ยพอออกไม่ออกพระเจ้าก็ถือหลายแล้วเนาะพระเจ้าฮักบ่บ่หลายต่างดอกถือหลายคน
โอ้ อื
อืม
ม
ผู้ละพันสองพันนี่ล่ะผู้อันนั้นธรรมดา
ผู้ละเล็กละน้อยไปเนาะปู่เนาะ
เออเจ้ามามันเคยถือนะผู้ปู่เฮานี่นะ
อืม ค่ะ
ผู้เจ้าที่เจ้าทางมาเขาเจ้าก็มาถ่ายเอาซื้อเอาน่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็นำเบิดทั้งหกคู่แหละ
กระตรงเนาะปู่เนาะสามแปดหกเนาะเลขถูกเนาะปู่
เออ เขาเจ้าก็กลับ เอาหกคู่เป็นหกคู่เลยก็
โอ้ย
อ
เล่น
วิ่นอายุหั่น
ืม
พันคูณพันไปสองคูณสองไปหาแล้วก็เจ้าก็ได้ผู้
โอ้
นั่นนะอันผู้เสี้ยนน่ะมันบ่ถือแล้วเอาแต่สามแปดนั่นแหละ
อืม
เซียนมันอีหลีพัดบ่ถูกเนาะ
ซื้อบ่กลับจังได๋ติ
เออ
ปู่เนาะ
ว่ามันออกแล้วเขาก็เจ้าก็เน้นเอาแต่สามแปดมาออกมามันบ่แม่นซะ
แปดสามสิปู่ไผสิว่ามัน
ออกแปดสาม
แปดละ
สิเป็นแปดสามมันมาลงข้างใต้เนาะปู่เนาะ
เออจังซั่นแหละ
ครับ
ผู้ถือผู้นั้นก็มีอยู่
แต่ว่าก็ บ่คิดบ่ฝันว่าสิออกตัว
ค่ะ
เออผู้เขาเจ้ามาแต่ทางไกล
เก่าเนาะปู่
ค่ะ
มาทางหนองแวงบ่คือมาทาง
ครับ
อืม
กุมภาวามาทาง
ค่ะ
มื้อนั้นอัน
เอฟ ซีก็โทรมาหาหนูอยู่ที่มือปู่อั่น
เออหนองบัวหนองเบือก็มาเด้
ถามทาง
ถามทางสิมาร่วมมือปู่ยกเสา
มื้อมื้อปู่ยกเสาอะ
อืม
โทรมาถามหนูหลายคนอยู่นี่ว่าสิมาร่วมนำว่าซั่น
แม่นเลย
เขาเจ้าถามเส้นทางไปไสว่าซั่น
เจ้าก็
บ้านใดนะปู่ก็ได้บอกเพิ่น
อยู่บ้านดอนสวรรค์เด้อแม่ว่าซั่นดอกได้บอกเส้นทางเพิ่นอยู่เพิ่นว่าสิมาร่วมมันมันแม่นมื้อยกเสาบ่ปู่
เออ เออแม่นแหละ
แม่นมือ
เขาเจ้า
บางสิ
ยกเสา
มาหลายบ่
บางศิลาฤกษ์น่ะก็หลายอยู่
ค่ะ
ครับเสียดายบ่ได้มาร่วมพวกผมก็ได้
เออผู้มา ก็ยังว่าแหละ
เอาคือเก่า
เอาใหม่ละปู่
คือเก่าล่ะปู่
ปู่
เอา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 นี่แหละเพราะเป็นแนวทางเมืองเนาะมันก็
แก้ตัวใหม่
ค่ะ
เลข ถูก เฮาก็ใกล้เคียงกับเลขกันนะเฮาก็ใกล้เคียงคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้บ่ได้จุดแม่นบ่ปู่
บ่ทันได้จุดว่าพุ่นแหละวันที่สิบวัน
ให้มัน มอๆก่อนติ
สิใหญ่พุ่นละเพราะว่ามันก็ถึง อ่าคือมื้อนี้วันสิบเลขออกเมื่อวานก่อนนี่แหม
จุดเร็วหลายเจ้ามือสิเบิ่ง
ก็บ่ว่า
บ่ปู่
เดี๋ยวเจ้ามือสิอ่านก่อนบ่
<coughs> ย่านเพิ่นหันใจบ่ทันโอ้ยเศร้ามวยก่อนเพิ่นสิว่าแล้วมื้อวานนี้เพราะว่า
เออ
หากะเมื่อย
ครับแม่นอยู่
จักคักบ่คักจนเจ้ามือประกาศบ่รับเนาะปู่เนาะ
นำเลข
เอ้ย
โอ้ยคันว่าเลขออกจากปู่นี่บ่บ่กล้ารับเลย
คือว่า มันก็ เลขถูกดอกว่าหาน่าก็ได้นะเพิ่นอยากให้เฮ็ดได้สร้างนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่เฮาบนบานเฮาเว้าเฮาจมปากจมคอก็บอกว่า หวยคำบ่ให้ญาติโยม มีโชคมีลาภนำก็บ่ให้ออกตัวนี้มันก็ บ่มีปัจจบปัจจัยเพิ่นสิช่วยสร้างได้ว่าขอให้ออกตัวนี้ล่ะเป็นจังใดก็ได้
ค่ะ
สิบพรรษาหาบ้านลือเพิ่นก็ว่า อยากช่วย
ค่ะ
มีโชคมีลาภมันก็สวยมากคือจังซี่แล้ววะ
ครับแม่นครับ
ค่ะปู่
ชุดหนึ่งสองชุดแล้ววะออกมาแล้วแม่นอีหลีก็จะบอกว่า
ครับ
เสื้ออยู่ได้
ค่ะ
โอ้ยเชื่อล่ะปู่คัน
เออหลวงพ่อหลวงตานี่ก็เสื้อเพิ่นอยู่
ผู้เฮาขอผู้อยู่นี่
คือเฮาขอเฮาเว้าจมปากซื่อๆเนาะ
ครับมันก็สุดอยู่กับปู่แหล้
ค่ะ
เออ
วผู้เพิ่นผู้ปู่ผู้อยู่นี่เนาะครับ
แนวบ่ได้เฮ็ดพี่สังบวงสรวงพี่สังใหญ่มีแต่
ครับ
จุดเทียนจุดธูปเอาโลด <laughs> เว้าไปซื่อ
เว้าเว้าเอาโลดติ
เออบ่ได้สิบนบานพี่สังเนาะบ่ได้
ค่ะ
โอ้ยว่าพิธีพิสันพี่สังก็เชื่ออยู่ดอกเชื่อว่าเพิ่นจะให้เฮาเฮ็ดเนาะสร้างอยู่
ค่ะปู่
เจ้าสาธุย่อมือนำ
เอาตัวใหญ่ๆเด้อบัดพี่น้องเห็นตัวน้อยของปู่แล้วแคปหน้าจอของปู่ไว้ก็เอา
พวก เออ สี่ญาติโยม
ตัวใหญ่ๆไปนำ
ถือนำก็สาธุนำมาละได้น้อยได้หลายก็
ครับ
เป็นบุญของเฮาเนาะไปมีโชคหลายก็
ค่ะ เอาขึ้นสูง
เป็น โชคหน่อยก็ได้น้อยคือว่าหั่นน่ะมันของของอันนี้ มันบ่แน่นอน
ๆค่ะ
แต่ผู้อยู่ใกล้ก็บ่ถือก็มี
โอ้แล้วแต่บุญพร้อมแหล้วเนาะปู่เนาะผู้อยู่ใกล้บ่ถือก็มี
อืม เออแล้วแต่บุญ ไผมันเนาะ
โอ้
มันไปบ่สุดบ่
อัน
เอาบ่ถูกโตเนาะ
อ๋อ
พวกเซียนใหญ่เพิ่นมัน นั่นเพิ่นแหละ
สุดอยู่เดะล่ะ มันบ่สุด อืม
ได้สุดนี้ก็เบิ่งเอาล่ะบ่เป็นแนวทาง
ครับ
เพิ่น
แคปหน้าจอไว้นำเด้อครับเอฟ
ก็เฮ็ด ไปตาม
ซีครับ
นั่นเนาะเลขรายวันเลขดวงเลขดาวเฮาคือคือ
ค่ะ
เก่าละเฮ็ดแบบเฮา เฮ็ดละ ได้จังใดรายวันวันใดมันออกเฮาก็เฮ็ดไปแนวนั้นล่ะจักมันสิแม่นบ่แม่นก็บ่จักล่ะ
ค่ะปู่
เบิ่งเอา
ตัวใดก็ปู่ว่าเพิ่มเข้ามาปู่
พิจารณา ฮะ
เพิ่มเข้ามาจาก
ถ้าให้เอาพระหัตถ์นั่นเลขยังบ่ทันได้คิดเนาะ
ค่ะโอ้ให้เขาเจ้าไปเลขว่าทันได้คิด
ให้เพราะว่า เออมันเป็น สองหกหกสองนั่นมันนะนี่เลขเพิ่มก็มีแต่เก้าหกนี่แหละ
อืม อ๋อ ปู่เพิ่มเข้ามาก็คือเก้าหกวงเน้นตัวเก้าหกนี่เนาะปู่เนาะ
เออ เออเออสี่สี่ หกสี่นี่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เออเอาให้กับเจ้ามันมันเลขตัวเดียวเก้าสี่สี่เก้าหั่นนะก็เลยเอาเอาตัวเก้าสี่ก็ได้บัดนี้เอาหกสี่น้ำหั่นนะ
ค่ะ
ครับ
อย่างมันเป็นนั่นนะเฮารัดเกมไว้
ค่ะ
ให้ฮะละให้เลือกให้เบิ่งเอานี่แหละ
อืม
แต่ว่ามั่นใจแท้ปูก็ตามที่อันนั้นก็ให้คู่เดียวนี่แล้วเมื่อกี้นี่คือว่า คือแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็สิบ่ซับให้หั่น
ค่ะปู่
เออคือเมื่อกี้ก็สิบ่ซับให้
โอ้แม่ละ
มันให้สองคู่เนี่ย
สามเจ็ดสองเนาะปู่เนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็มันนี่ก็สิได้
อืม
ค่ะ
ใส่แบบนี้ได้
ค่ะแม่นแม่น
คำใส่แบบนี้หันคู่เดียวคือ
แม่น
ถูก
ชุดนี้หันคือชุดนี้ซับเอาเลยนี่
ครับ
ถูก
อ่านั่นแหละ
ได้ทั้งบนทั้งล่างปู่
อันนี้คือเมื่อกี้นี่สี่เจ็ดสองนี่นี่ดึงออกมาน้ำนี่
ครับ
ดึงดึงตัวนี้ออกมานำเจ็ดสามเจ็ดสี่นี่แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
คำตัวนี้บ่มานี่คอยก็ดึงเจ็ดสองสามสองนี่หลดละ
อ๋อปู่ ปู่บ่ดึงสามสองออกแม่น
เออมันค่าคู่นี้เด้สัน
อืม
อ่ามันค่าคู่นี้
ปู่ย้านหลายคู่
เออมันค่าคู่นี้บัด
ค่ะ
สี่เจ็ดสิบ่มีบาทดิ
ค่ะปู่
เจ็ดสามสิบ่มีบาทนี่ฮะนะ
ค่ะ
เจ็ดสามมันมีอยู่แล้วนะ
อ๋อ
คำว่าเอามิมคู่นี้นี่คือคู่นี้ดึงออกมาก็หัวลง
ค่ะ คันดึงออกมาก็สิได้เนาะปู่เนาะ สามเจ็ดสองเนาะ
เออ
บ่ได้ดึงเนาะ
แม่นนั่นแหละ
ก็ได้ดึงสามสองออกมาเนาะปู
เออเล่นหกคู่มันก็ถึงรู้แล้วนี่นะตัวนี้หันแม่นบ่
ค่ะ ค่ะแม่น
แม่นอยู่ปู่
สุดสุด
ก็ตัววงกลมซ้ำได้ล่ะตัวนี้บ่ได้วงกลมได้นี่
ค่ะ แม่นอยู่ปู่
เออ คิดว่ามันใกล้เคียงกันล่ะแต่ว่า
งวดนี้ลักษณะเดียวกันบ่ปู่
ลักษณะเดียวกันปล่อย
คัดออกมาแล้วปล่อยคู่เดียวเลย
ปล่อยคู่เดียวเลยมันกังวล
ค่ะ อ๋อ ออก
คือเฮากังวลเมื่อกี้นี่แหละ
ค่ะ
คำบอกเอาสี่เจ็ดมาใส่บ่บ่คือบัด
อ
เออเพืราะบ่ได้เพราะมันตั้งอันนั้นนี่ล่ะ
ม บ่ซั้นก็สิ คันแม่นคู่เดียวปู่ก็สิดึงออกมาสามตัว
เออคือของปูเลขมันสิกลมกันคือตัวนี้คือกันนี่คือใส่หกเก้าคือเก้าหกจังซี่
ค่ะ อืม
ถ้าดึงออกจากตัวตัวล่างนี่มันสิเกี่ยวกันนะนะ
อ
ครับ
ดึงออกืจากเก้าตัวนี้นำนี่ดึงไปใส่
ม
ครับ
เก้าหกเก้าหยังมันมัน
ว่าบนนี่วิ่งหนึ่งกับหกเลยแม่นบ่ปูงวดนี้
แมน
เน้นหก
หนักที่หกแม่นบ่ครับ
นักหก
เน้นหกเลย
แล้วก็ล่างนี่สี่กับเก้าเน้นเก้าเลย
เก้า แมน แมน
ครับอืม
ค่ะ ปู่เพิ่มเข้ามาพี่น้องนะคะ
นั่นล่ะ
ก็คือเก้าหกเนาะค่ะเนาะวงกลมเน้นให้เลยนะคะ
คือเมื่อกี้ กี้เลขวิ่งบนวิ่งล่างเขาเบิดนี่
ค่ะ ปู่
ครับแม่นครับ
สองกับเจ็ดนี่สอง
แม่น
ค่ะ
มานี่ดิ
แม่นครับ
ค่ะ
เบิดได้แปดกับห้า
ล่างแปดกับห้ามาแปด
เออกับแปดมาเออมันมา
แปดมา
ค่ะ
คือกัน
ครับเลขวิ่งของปูมาบนล่างนะปู
มาบนล่างมาบนเดียว
งวดนี้ก็สิบ่แม่นมาบนล่างอีกคือเก่าบ่ปู่
บน มาสองล่างมาแปด
เออจะจับ
อืม
ซับเอากระถิ่นบุรบุญนะ
ครับ
ย้าน ย้าน ย้านเพิ่นบ่รับอีกอยู่ดอกปู่เจ้ามือก็ได้ย้านเพิ่นย้านอีกอยู่
แต่ว่าคู่เดียวว่านี่เขามาสิเรียนซับก็ซับโลดนั่นนะ
ค่ะ
เรียกกัน
ซับเอาอยู่ในนี่แม่นบ่ปู
เออเรียก
ค่ะ
นี่
ซับเอาในชุดสามตัวแล้วเนาะปู่เนาะ
แต่ผู้มั่นใจตัวนี้เห็นนะเออมั่นใจ
มันมันหกหนึ่งนี่บ่ปู่
หกหนึ่งสิบหก
อืม
อืมหกหนึ่ง
อ๋อ
มั่นใจหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะปู่
หนึ่งหก
แม่น
กลับเอาเนาะปู่เนาะ เราต้องกลับ
แต่วันนั้นก็สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
แต่หกสามนี่ยังบ่มั่นใจเพิ่นใดเพราะว่า
อ๋อ แฮ่งว่าคันบ่เป็นหกหนึ่งสิเป็นสามหนึ่งทันที
แม่น
มันหนักๆคือหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เอามีเท่าใดก็เอาโลดเนาะปู่เนาะ
หกหนึ่งหนึ่งหกนี่แหละโอ้ง่ายไหม
อ่า ครับเอา
จองไว้ก่อนอั้น
ฟังปูเว้าดีๆเด้อครับเอฟ
ก่อนหมด
ซี ครับ
เออ
หาซื้อไว้เลยพี่น้อง
ก็หกหนึ่งนี่ละ
ปู่แล้วล่างผู้สิหยิบลอตเตอรี่คือหยิบเก้าหกได้เลยแม่นบ่
เน้น เก้าหกนั่นแหละเก้าหกหกเก้าอยากให้กลับพร้อมเด้อ
เก้าหกหกเก้า
อืม
แม่นแม่น
มันมันคือกันบ่ปู่ตัวนี้
มันคือกันฮะละมันคือกัน
ให้ให้กำนำน้ำปูตัวนี้เนาะ
อ๋อ
แม่นแต่ตัวนี้ยังบ่มันตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ตัวตัวนี้ยังเป็นร่องตัวนี้อยู่นี่
อ๋
อืม
เลข
อค่ะ
เออเพราะ
เก้าสี่ยังเป็นรองเก้าหกเนาะปู่
เออมันย่านมันพันกันนะ
หกสี่
ค่ะ
ย่านมันพันกัน
เออ
โอ้โห
เก้าสี่ยังเป็นรองหก
ถามแล้ว
เออ
สี่อยู่คือเก่า แต่
แมน
ครับ
มั่นใจแฮงเก้าหก
สำหรับเอฟ
แมน
ซีท่านใดที่รอเลขธูปปูก็รอเด้อครับ
อืมสำหรับเลขล่าง
เด้อปูว่าประมาณวันที่วันที่สิบบ่ปู
วันที่สิบละ
อืมประมาณวันที่สิบ
ค่ะวันพระใหญ่บ่ปู่วันที่สิบ
วันพระใหญ่ฮะละ
ปู่จั่งสิ
โอ้บุญบุญ
อืม
จุดเนาะ
บุญเข้าสาก
บุญข้าวสากพอดี
บุญเข้าสากพอดีเนาะปู
อืม
อืมบุญข้าวสาก
เนาะวันที่สิบเนาะ
ค่ะ
พอดีแล้วก็วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดสิบสองก็พวกโยมก็มาหาแล้ว
อ่าครับ ครับแม่นแม่นครับ
ค่ะ
งานแล้วการแล้วก็ไปก็
ครับ
ค่ะ
ปล่อยก็บ่ทันได้อ่านออกไปกับ
พ่อท่านเนาะปูเนาะพ่อท่านแม่นวันที่สิบพอดีพอดีล่ะปู
เออเพราะเออเพิ่นท่านได้ซื้อแล้วเออ
รอลุ้นเนาะปู่ว่าเลขธูปสิตรงกับคำนวณอีกบ่
รอลุ้น คือจุดนี้
คัน ตรงนี่ทุ่มโลดปู่
จุดจะกักไว้มือหนึงก็ให้โยมไปก่อนให้โยมไปซื้อก่อน
<laughs> กัก กักไว้ให้โยมก่อนเหรอปู่
เออ
แม่นแม่นปู่ครับ
จุดวันที่สิบเนาะวันที่สิบสองยังให้พวกไทยมา
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ครับ
เออ
ครับครับครับ
พวกสาขาหน่อยก็จะสิมานะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ปล่อยให้เขาเจ้าสักคน
ครับครับครับ
ค่ะ ให้เพิ่นได้ไปหาซื้อกัน
โอ้
เออ
ติปู่ค่ะ
ลางเทื่อมันโกงกันนะลางเทื่อมันโกงกันกับเลขดังเพิ่นน่ะนะ
โอ้ยมันแต่ว่ามันชนกันนะครับ
ค่ะแม่นแต่นี่ก็สิดังแล้วล่ะปู่นี่
เออ มันก็โกงกันซะถูกเลย
หาผู้ใดหาซื้อทันซื้อเลยเนาะปู่เนาะ
ไว้ผู้ว่านี่
ปล่อยลงไปนี่ย้านเจ้ามือดักก่อนละปู่
เออลองเบิ่งเด้อนี่นี่มันลองมึงดูมันก็เพราะว่าลองมึงเด้อปู่จอมปลวกก็สิคือกันเพราะเลขแนวทางเดียวกัน
เออ
ปู่จอมปลวกเลย
ค่ะ
ครับ
เออเลขแนวทางเดียวกันกับปู่นี่ฮะเบิ่งเบิ่งของเพิ่นแต่ละเทื่อ
โอ้ ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ของเพิ่นก็เข้าดีเนาะปู่เนาะ
ครับ
เขาดีดิ
อ่า
ค่ะ
ของเพิ่นก็เก่งสามแปดคือกันเด้อเมื่อกี้นี่ก็ได้
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
แปดหกคือกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ
เจ็ดสองคือกัน
ปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
เออสละ
ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภเนาะปู่เนาะค่ะ
ครับ
เป็น
สุกๆมันๆ
สาธุเด
แนวทาง
เนาะครับ
้อค่ะ
สาธ
เออ
สาธุ
ุ
เจริญพรให้อยู่ได้ดี
ครับปู่สุกๆมันๆนำกันเนาะปู่
หาเบิ่งเลขทูปเลขหยังเบิ่ง
ได้ต่อกันเดี๋ยว
ครับ
อืม
เนาะ
มันเด็ดออกอัน
เพิ่นให้